สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามา เล่นปืน ปืนที่มันเป็น
สเปรย์สเปรย์วันเกิด
สเปรย์ เออ
อ่า อันนี้คุณพ่อเขย่าให้แล้วนะ เดี๋ยวรูมันอยู่ทางไหนลูก
ฮะ
อ่า ดูก่อนนะว่ารูไปทางไหน ดูบิ๊กไบค์กำลังยิง โอ้โห พ่นเลยรถเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห ดูดู
ใหญ่สีอะ
โอ้โห โอ้โห
ก็คือเวลาเล่นสนุก
อื้อหือ อื้อหือ ไหนหมดยัง อันนี้ซื้อมาจากร้าน ยี่สิบบาท โอ้โห จะดูเป็นพุ่ง โอ้โหพุ่ง
กลางรถเลย
เป็นไง รู้สึกเป็นไง
สนุกสนุกอ่ะ
สนุกสนุก อื้อหือ จริงๆ อันนี้มันต้องเอาไว้ฉีดฉลองวันเกิดนะ
ใช่
ฉีดฉลอง
ใช่วันเกิดใช่ไหม พอถึงวันเกิดปั๊บ
ใช่
แล้วก็เล่นเลย
วันเกิดหรือว่าหรือว่าอยากฉลองอะไรก็ฉีดฉลอง ระวังเข้าตานะลูก โอ้โห นี่มันรถดับเพลิงหรือเปล่า โอ้โห
ไปต้นไม้
เอา ไม่เตะลูก นี่มันรถดับเพลิงหรือเปล่า
เนี่ยเหรอ ฉีดเลยเหรอ
เป็นไง เป็นไง
ฉันดูอ่ะ
โอ้โห โอ้โห หมดแล้ว
แล้วใช่ไหม
อย่าหันเข้าตัวนะ เดี๋ยวมันเข้าตานะ ฉีดระวังนะครับ เด็กๆ หนูๆ น้องๆ อย่าหันหน้าเข้า อย่าหันสเปรย์เข้าฝั่งตัวเองนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะเข้าตะลุกกระตา
ดีจัง
อ่า อีกคลิปหน่อยครับ อย่าลืมอะไรนะครับ
กด subscribe ด้วยนะเดี๋ยวให้ช่องด้วยไว้เลยนะคะ
ครับ อ่า สวัสดีครับ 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 บ๊ายบาย แล้วคลิปหน้าเราจะทำอะไรก็ติดฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บ mini heart <laughs>